ที่เห็นมาในซองบางๆแบบนี้นะครับ มันคือ Lenovo Yoga 7i หน้าจอขนาด 14 นิ้ว ตัวเครื่องเพรียวบาง และยังมาในแพลตฟอร์มของ notebook แบบ 2 in 1 มันคือ notebook ที่สามารถพับใช้งานในโหมดแท็บเล็ตหรือว่ากลายเป็นโหมดเต็นท์แบบนี้ก็ได้ และที่สำคัญนะครับ มันยังแถมปากกามาให้ด้วยนะครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การทำงานเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ notebook บางเบา พกพาง่ายใช้งานได้อย่างหลากหลาย และที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับ Intel Core Ultra 7 155H ด้วย ดังนั้นประสิทธิภาพความแรงความบางเบาการประหยัดพลังงานตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับ Lenovo Yoga 7i และก่อนอื่นต้องมาสวัสดีกันก่อนนะครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับสำหรับเจ้า Lenovo Yoga 7i ตัวนี้นะครับเขามาในบอดี้ที่เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเครื่องเลย และมีน้ำหนักเพียงแค่ 1.49 กิโลกรัมเท่านั้นครับ โทนสีถือว่าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดขายของเขา selling point ของเขาเลยนะเป็นตัวโชว์ มันคือโทนสีที่เรียกว่า Tidal Teal ครับ อารมณ์แบบเขียวๆ อมฟ้าหน่อยจะเขียวไม่เขียวจะฟ้าไม่ฟ้า แต่ดูแล้วสวยดีเหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องด้านหน้ามาในดีไซน์ที่เรียบหรูดูดีเน้นความเพรียวบางนะครับ มีโลโก้ Yoga และมีโลโก้ Lenovo อยู่ตรงนี้เรียบๆง่ายๆ texture พื้นผิวค่อนข้างดีครับ จับไปเป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายเนื่องจากตัวเครื่องมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ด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 ไปเดี๋ยวก็ออกนะครับ แล้วก็นอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับซองใส่แบบนี้ด้วย เรียวเพรียวบางเข้ากับตัวเครื่องได้ดีนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบเลยคือมันไม่ต้องมีซิป ไม่ต้องเป็นซองหนังไม่ต้องอะไรเพียงแค่เอา notebook ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปปั๊บแบบนี้ เสร็จแล้วปิดเข้าหากันปั๊บนี่ตัวฝามันเป็นระบบแม่เหล็กนะครับทำให้เราไม่ต้องยุ่งยากไปรูดซิปเลย แล้วก็เก็บฟิตแน่น แล้วมันดูเพรียวบางเก็บลงใส่กระเป๋าขนาดเล็กๆ ได้พอดีเลยนะฮะและนอกจากนี้ครับมีปากกาแถมมาให้ด้วยเป็นปากกา stylus ครับซึ่งภายในตัวปากกานี้นะครับเขาบรรจุถ่าน Triple A 1 ก้อน เขาบอกว่าถ่านก้อนเดียวเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 2,000 ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ผมก็ไม่ได้ลองใช้งานยาวนานขนาดนั้นนะครับ หัวปากกานะครับก็ออกแบบให้รองรับแรงกดมีหนักมีเบาเอาไว้ทำงานวาดรูปได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะฮะ และที่เห็นตรงหัวปากกาหน้าหงุดหงิดตรงนี้เนี่ยจริงๆมันสามารถถอดได้นะครับ มันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้เก็บปากกาเข้ากับ notebook นะครับ ถามว่าเก็บยังไงเป็นแง่งๆยื่นออกมาแบบนี้นี่ฮะ ตัวเครื่องด้านขวาเนี่ยมันจะมีตัวพอร์ต USB อยู่ใช่ไหมเอาปากกา เสียบเข้าไปแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเก็บแล้วนะครับ ดูเก้ๆกังๆยังไงก็ไม่รู้ แต่พออยู่ด้วยกันแล้วก็ดูสวยดีเหมือนกัน ฟังก์ชันดูดีแต่หน้าตายังไม่ค่อยได้นะ ผมว่าถ้าเป็นระบบแม่เหล็กดูดติดกับตัวเครื่องเนี่ยมันน่าจะดูดีกว่านะครับ แต่ก็แบบเนี้ยคือติดแน่น ติดหนึบไม่มีหลุดแน่นอนลองเสียบดูนะ คือมันฟิตเลยอ่ะก็คือมันเป็นพอร์ตเสียบอ่ะเนี่ยจะโยกจะสะบัดจะขว้างจะยังไงก็ ปากกาไม่มีหลุดหายนะครับ แต่ถ้าเอาตัว Yoga 7i เนี่ยเก็บลงไปในซองนะครับเขาก็จะมีตัว ที่คล้องปากกาอยู่ตรงนี้ก็เอาปากกาเสียบเข้าไปปั๊บมันก็อยู่กับซองแบบนี้นะครับก็ถือว่าฟังก์ชันออกแบบมาเรียบร้อยแล้วเขาคิดมาดีแล้วนะครับว่าแบบนี้มันติดแน่นทนนานไม่มีหลุดหายกลางทางแน่นอนนะครับมาเรื่องซองเรื่องปากกาเราเก็บไปนะฮะเรามาดูกันที่ตัวเครื่องดีกว่าครับนี่ขอบโค้งมนมีความสวยงามจับไปไม่มีสะดุดมือเลยถือว่าการออกแบบความโค้งเนี่ยมันออกแบบมาให้เราจับถือได้สะดวกมือเพราะว่าอย่าลืมมันคือ notebook 2 in 1 เวลาใช้งานเราต้องใช้งานในโหมดแท็บเล็ตด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเขาออกแบบมาให้จับถือได้ถนัดมือนะและตัวเครื่องนะครับเป็นบานพับแบบ360องศาด้วยกางหน้าจอออกมาได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับนี่แบบนี้เลยแล้วก็กางปุ๊บอ่ะมันก็จะไม่แน่นมากเพราะว่าเราต้องพับไปซึ่งพับโซนแรกมันจะเป็นโหมดเต็นท์แบบนี้นะครับและพับโซนที่2คือเป็นโหมดแบบนี่ครับ tablet mode ซึ่งเวลาเราพับโหมดนี้เข้าไปเนี่ยมันจะปิดการทำงานของคีย์บอร์ดเลยเวลาเรากดอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับแล้วตัวหน้าจอเป็นแบบ touch screen ครับนี่ถือว่าหน้าจอมีการตอบสนองค่อนข้างไวจากที่เราพับนะครับแล้วพอเราเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บนี่หน้าจอ ติดออกมาแล้วแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาไม่นานและที่สำคัญนะครับก็สามารถเข้าถึงการทำงานได้ง่ายไม่ต้อง shutdown เครื่องทุกครั้งเพียงแค่พับหน้าจอเปิดขึ้นมาก็พร้อมใช้งานได้ทันทีสะดวกสบายตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนยุคปัจจุบันนี้แน่นอนครับส่วนสำคัญที่ทำให้ notebook เครื่องนี้ดูน่าสนใจนะครับคือหน้าจอของเขาขนาด 14 นิ้วเป็นหน้าจอความละเอียด 2.8K Panel OLED กันเลยนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีหน้าจอ PureSight จาก Lenovo มาพร้อมกับ Refresh Rate ที่สูงถึง 120 Hz เนียนตาแน่นอนและยังมีขอบเขตสี DCI-P3 100% รองรับเทคโนโลยี Dolby Vision ภาพสวยคมชัดสีอวบอิ่มน่าใช้งานดูหนังก็ได้ทำงานด้านตกแต่งภาพสีสันก็ดีตัวหน้าจอเป็นหน้าจอกระจก glossy ฉ่ำๆป้องกันรอยนิ้วมือเกิดรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างยากบอกเลยว่าเจ้าหน้าจอของ Yoga 7i 14 ตัวนี้น่าใช้งานแน่นอนนะครับนอกจากนี้เองกล้องเว็บแคมก็ยังมีมาให้ด้วยนะครับตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับความละเอียด 1080p ครับตัวกล้องนี้ไม่ใช่กล้องธรรมดาครับเขาจะมี IR ช่วยปลดล็อกใบหน้าด้วย Windows Hello ได้นะครับสแกนหน้าปุ๊บปลดล็อกตัวเครื่องปั๊บรวดเร็วทันใจและที่สำคัญนะครับมี AI ที่ใช้ในการควบคุมกล้องด้วยเพราะว่าเจ้า CPU Intel Core Ultra 7 155H เนี่ยเขาจะมี core ที่เรียกว่า NPU นะครับเจ้า core นี้จะควบคุมการทำงานของ AI โดยเฉพาะเลยซึ่งเวลาเราเปิดกล้องขึ้นมามันจะมีโหมดที่เป็นเบลอพื้นหลังเป็นโหมด Eye Contact แล้วก็ที่เป็นโหมด Auto Framing นะครับซึ่งพวกนี้จะใช้ AI เข้ามาจัดการถ้าเกิดว่าเราเปิดเข้าไปปั๊บมันจะทำให้ AI ทำงานทันทีแล้วก็จะมีการตรวจจับภาพใบหน้าการติดตามใบหน้าการเบลอพื้นหลังแบบเรียลไทม์ถ้าเป็น notebook ทั่วๆไปเนี่ยมันจะไปรบกวนการทำงานของ core หลัก CPU แต่นี่มี core การทำงานของ AI มาให้ทำให้การทำงานราบรื่นรวดเร็วและกินพลังงานน้อยกว่าการใช้ CPU ธรรมดาที่ไม่มี AI นั่นเองนะครับและตัวกล้อง ผมว่าสีภาพมันค่อนข้างจะ saturate จัดหน่อยๆนะครับแต่ภาพจากกล้องความละเอียด 1080p ถือว่าคมชัด และก็ให้มาดีสำหรับ notebook ในยุคนี้นะครับ ต่อไปครับนอกจากตัวจอตัวกล้องแล้วนะครับอ้อลืมบอกไปตัวกล้องเนี่ยเขาจะมีม่านชัตเตอร์มาให้ด้วย เป็นตัวชัตเตอร์นิรภัยนะครับ ป้องกันการโดนแฮกกล้องหรือว่าเปิดกล้องทิ้งไว้โดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับ เป็นแบบจุดแดงๆแบบนี้เวลาเราปิดกล้อง ถ้าเปิดขึ้นมาปั๊บก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ มีทั้งระบบเป็น mechanic แล้วก็เป็นดิจิตอลชัตเตอร์ด้วยนั่นเองนะ นอกจากนี้ครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยตัวคีย์บอร์ดเขาก็ให้มาแบบอย่างดีเลย ที่เห็นตอนนี้เป็นเครื่อง demo นะครับสเปคต่างๆ คือเป็น demo หมดเลยนะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดไม่มีอักษรภาษาไทย แต่ตัวขายจริงมีอักษรภาษาไทยแน่นอน ตัวคีย์บอร์ดเป็นแบบไม่มีแป้นตัวเลขมาให้นะครับตัดออกไป แล้วก็ส่วนสำคัญเลยคือ panel บริเวณนี้ไม่มีปุ่ม power อ้าวปุ่ม power หายไปไหน เดี๋ยวไปเฉลยอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับเป็นไฟแค่ไฟสีขาวสีเดียว สามารถปรับระดับความสว่างได้ด้วยปุ่มฟังก์ชันกับ Space Bar นะครับตัวคีย์บอร์ดก็ถือว่าออกแบบมาเรียบง่ายสีเดียวกับตัวเครื่องไม่มีอะไรหวือหวามากมายครับแต่การใช้งานถือว่า function key ต่างๆเนี่ยให้มาครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดเสียงหรือเพิ่มลดแสงหน้าจอต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน notebook thin and light ที่ให้ function key มาตรฐานแบบนี้มานะครับและถ้าสังเกตดูนะครับข้างๆคีย์บอร์ดนี่มีช่องเป็นแผง grille อยู่ตรงนี้นะครับถามว่าเป็นช่องอะไร มันคือช่องลำโพงครับ notebook เครื่องนี้มีดอกลำโพงถึง 4 ดอก โดย 2 ดอกนั้นจะอยู่ด้านบนยิงเข้าหูเราตรงๆนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็น notebook thin and light ที่เสียงดีมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะ อย่าลืมนะครับเราใช้งานในโหมดแท็บเล็ตเนี่ยเวลาเราพับหน้าจอไปด้านหลังไอตัวช่องลำโพงด้านหลังเนี่ยมันจะถูกบังด้วยหน้าจอทำให้เสียงมันจะอู้อี้ การติดลำโพงไว้ด้านหน้าช่วยให้เสียงดีขึ้นเวลาใช้งานในโหมดแท็บเล็ตจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเสียงดีมีความกระหึ่มแน่นอนนะครับด้วยระบบเสียง Dolby Atmos กันเลยทีเดียวนะ นอกจากนี้ครับตัว touchpad เองก็ยังมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอยู่กึ่งกลางระหว่างคีย์บอร์ดตรงบริเวณนี้ touch ได้ง่าย 2 นิ้วก็ได้ 3 นิ้วก็ได้รองรับการใช้งานแบบ multi-touch แล้วก็มีคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นแบบซ่อนปุ่มด้วยนั่นเองครับส่วนสติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่สติกเกอร์ Intel ฟ้าๆไม่มี มีแต่สติกเกอร์ Intel สีดำนะครับ คือสติกเกอร์ Intel Platform Intel Evo นั่นเอง เจ้าสติกเกอร์ตัวนี้ครับการันตีได้เลยว่า notebook เครื่องนี้เป็น notebook ที่ทาง Intel รองรับสเปคมาแล้วว่ามีความสดใหม่ประสิทธิภาพสูง RAM ถึง SSD ถึง รวมถึงการใช้งานแบตเตอรี่ต่างๆ มีความอึดถึกทนนานตามที่ Intel ตั้งมาตรฐานไว้ ดังนั้นซื้อ notebook ครับ ดูสติกเกอร์นี้แล้วสบายใจได้เลยว่า notebook ที่คุณซื้อเนี่ยใช้งานได้ยาวๆ ไม่มีตกยุค แล้วก็ไม่โดนหลอกสเปคแน่นอนนะครับ และถัดมานะครับที่สติกเกอร์ฟีเจอร์มีฟีเจอร์แรกคือเรื่องแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เขาอึดถึกทนนานนะ แล้วก็ยังมีระบบ fast charge ด้วยนะครับ คือชาร์จ 15 นาที สามารถใช้งานได้ 3 ชั่วโมงกันเลย รวมถึงยังมี Privacy Shutter และการตัดเสียงรบกวนด้วย AI ด้วยนั่นเองนะครับ และก็ข้างๆกันนะครับ มีเบส Lenovo อยู่ตรงนี้สวยๆครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือเรื่องของช่องระบายความร้อนนะครับ ถ้าไม่สังเกตดูดีๆ จะไม่คิดว่า notebook เครื่องนี้มีช่องระบายความร้อน แต่จริง ๆ มันมีนะครับ ถูกซ่อนอยู่บริเวณนี้ครับ ขอบจอนี่เห็นไหมมันจะมี grille แผงระบายความร้อนอยู่บริเวณนี้ทำให้ลมร้อนสามารถเป่าออกมาได้นะครับในการใช้งานในทุกๆอิริยาบถของตัว notebook เลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดตั้งใช้งานปกติ โหมดแท็บเล็ตโหมดเต็นท์นะครับและส่วนด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีอะไรหวือหวามากมายครับแบบเรียบๆง่ายๆเลย มีแผงตะแกรงดูดลมเข้าขนาดใหญ่ ส่วนเรื่องการอัปเกรดต่างๆเองเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่า notebook เครื่องนี้เป็นแบบ Thin and Light ครับสเปคเขาให้มาค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่แล้ว และถัดมานะครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ก็ตามสไตล์ notebook Thin and Light ขนาดหน้าจอ 14 นิ้ว พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เขาจะมีมาให้ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับ เริ่มมาที่ตัวเครื่องฝั่งซ้ายเลย มี HDMI 2.1 มาให้ 1 พอร์ตนี่ยังมีมาให้อะคิดดูนะ แล้วก็ยังมีพอร์ต Thunderbolt 4 ให้มาถึง 2 พอร์ตเลยนะครับ รองรับการชาร์จไฟ รองรับการต่อหน้าจอแยกแบบ Display Port รวมถึง Power Delivery ต่างๆ เองเนี่ยรองรับหมดนะครับ จะต่อ hub ไปต่อพอร์ตแลนอะไรก็ได้ใช้งานได้หมด แล้วก็ยังมีแจ็ค 3.5 มา Headphone Combo นะครับ ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะมี USB 1 พอร์ตนะครับ เป็น Type A นะ แล้วก็มี Micro SD Card Reader ครับ เป็นแบบ Micro Card เล็กนะ แล้วก็มีปุ่ม power อยู่บริเวณนี้ครับทำไมปุ่ม power อยู่ขวามือตัวเครื่อง เพราะว่าเมื่อเราใช้งานแท็บเล็ตโหมดปุ๊บ เราไม่สะดวกในการกดปุ่ม power ที่คีย์บอร์ดนะครับ ดังนั้นการติดตั้งที่ด้านข้างตัวเครื่อง หยิบขึ้นมาเอามือคลำๆปุ๊บกดปั๊บใช้งานได้ทันที แล้วก็มีไฟแสดง power อยู่บริเวณตรงนี้ 1 ปุ่มด้วยนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเครื่องที่ออกแบบมาค่อนข้างจะลงตัว เป็นของ OTOP ขึ้นชื่อจาก Lenovo เจ้า Yoga เนี่ยได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ พอได้จับตัวจริงทีไรก็ มันน่าใช้งานทุกๆ ครั้งที่เราได้จับได้สัมผัสนะครับเป็นอีกหนึ่ง notebook ที่ผมชอบนะฮะสำหรับ notebook Thin and Light ที่น่าซื้อมาใช้งาน และในส่วนของตัวเครื่องภายในเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูดีกว่าครับสำหรับตัวเครื่องภายในครับแกะออกมาได้ไม่ง่ายไม่ยากถ้ามีอุปกรณ์นะครับแต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะ ถ้าจะแกะด้วยตัวเองนะครับส่งร้านดีกว่าเดี๋ยวของเขาพัง แล้วก็เพลทด้านหลังนะครับ เป็นอลูมิเนียมบางๆ แต่ว่ามีความแข็งแรงทนทานตอนแงะออกมาก็ค่อนข้างดี แต่ตัวสลักล็อกต่างๆเนี่ยเขาใช้เป็นพลาสติกเสริมเข้าไปนะครับให้มันให้ตัวได้ แล้วก็สามารถงัดออกได้ด้วยอุปกรณ์เฉพาะทาง แล้วก็ไม่ได้มีการติดซิลิโคนระบายความร้อนที่ด้านหลัง เหมือนเจ้า Lenovo Yoga รุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ 2 in 1 นะ และในส่วนของตัวภายในนะครับมีพัดลมระบายความร้อนเดี่ยวเนื่องจากว่ามี CPU แค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วตัว CPU เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับพวก Intel Arc Graphics ด้วย ดังนั้นไม่ต้องมี ชิป 2 ตัวพัดลม 2 ตัวให้มันใหญ่เทอะทะนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดต่างๆเองก็น้อยมาก คืออัปเกรด SSD ตัวเดียว และ SSD เป็นขนาดเฉพาะนะครับที่ 2248 ไม่ใช่ 2280 เหมือนในคอมทั่วๆไปเลยในเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM ไม่สามารถอัปเกรดได้เลย ซื้อรุ่นไหนใช้งานไปยาวๆ เพราะว่า RAM เขาบัตรกรีติดบอร์ดเป็น RAM แบบ on board นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ครับแบตเตอรี่ขนาด 71 วัตต์ต่อชั่วโมง สามารถใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับ เปิดเครื่องเฉยๆเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 11-12 ชั่วโมงในรุ่นหน้าจอ OLED นะครับ และถ้าเกิดว่าดู YouTube เล่น Facebook ให้ CPU มีการรันตลอดเวลาหน้าจอมีการแสดงภาพมีเสียงต่างๆเนี่ยใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน และก็โปรแกรมพื้นหลังต่างๆ ที่คุณเปิดด้วยนั่นเอง ซึ่งการทดสอบแบตเตอรี่ของผมนะครับทดสอบในโหมด Best Efficiency นะครับหรือว่าโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานนะฮะและในส่วนของ Wi-Fi ครับเป็นชิป Intel AX211NGW รองรับ Wi-Fi 6E และก็ Bluetooth 5.3 ด้วยนะครับเนื้อที่ตัวเครื่องภายในก็ไม่มีอะไรมากมายครับเนื่องจากขนาดตัวเครื่องมันแค่ 14 นิ้วเท่านั้นแต่งานประกอบความแน่นหนาต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับตัวเครื่องภายในอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับเรื่องชุดระบายความร้อน เห็นช่องยาวๆเนี่ยนะฮะเขามีฟินระบายความร้อนแค่ชุดเดียวนะครับคือฝั่งขวามือของตัวเครื่องนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นช่องหลอกๆทำไว้สวยๆให้มันดูเต็มเป็นแนวยาวตลอดตัวเครื่องนั่นเองนะฮะและก็heat pipe นำความร้อน 2 ท่อกับพัดลมขนาดใหญ่ 1 ตัวนั่นเองนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับ มาดูสเปคเครื่องจากโปรแกรม CPU Z นะครับ CPU เป็น Intel Core Ultra 7 155H นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ 6P Core 8E Core ส่วน RAM เป็น DDR5 32 GB on board ส่วนการ์ดจอเป็น Intel Arc Graphics ตัวนี้เป็นกราฟิก on Chip CPU ส่วน RAM ของการ์ดจอแชร์ RAM จากตัวเครื่อง โดยการทดสอบ Benchmark กับโปรแกรม Cinebench R23 นะครับทดสอบการทำงานของ CPU อุณหภูมิสูงสุดของตัวเครื่องครับอยู่ที่ 92 องศาเซลเซียส แต่อุณหภูมิการทำงานจริง ๆ อยู่ในช่วงประมาณ 60-70 องศาเซลเซียส ที่ความเร็วประมาณ 1.4 ถึง 2.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับ และการทำงานของ CPU กินไฟเต็มที่อยู่ที่ประมาณ 60 วัตต์ ซึ่งการใช้งานทั่วไป CPU จะไม่ได้โหลดไฟเยอะเต็มที่ 100%เหมือนในการทดสอบ และความเร็วของ CPU วิ่งสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 4.5 กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว ส่วนคะแนนการทดสอบอยู่ที่ 9,194 คะแนนกับ Cinebench R23 ส่วน SSD ที่ให้มาความจุ1 TB ความเร็ว read อยู่ที่ 6,140 ความเร็ว write อยู่ที่ 4,453 เมกะไบต์ per second ถือว่าเร็วมากสำหรับ SSD notebook ในยุคนี้ ในส่วนของ Utility Software อย่าง Lenovo Vantage นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำการเช็คอัปเดตของตัวเครื่องทั้งหมดได้เพียงคลิกเดียว เพียงแค่กด install นะครับ ระบบก็จะทำการอัปเดตไดรเวอร์ของตัวเครื่องให้หมดเลย นอกจากนี้ยังสามารถเช็ค Serial Number ที่หน้าแรกได้ด้วย ในส่วนของ My Device ยังสามารถดูสเปคตัวเครื่องการทำงานของ CPU RAM Storage ต่างๆ รวมถึงดูชื่อรุ่นและ Product Number ได้ที่หน้านี้ด้วย ในส่วนของ Device Setting การจัดการพลังงานต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่าย สามารถใช้งานในโหมด Performance หรือว่าโหมดประหยัดพลังงานก็สามารถเข้ามาปรับได้ที่หน้านี้เลย ส่วนระบบเสียงให้มาเป็น Dolby Audio สามารถเลือกปรับได้ตามความเหมาะสม เช่นดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกม และการปรับตั้งค่าคีย์บอร์ดฟังก์ชันคีย์ต่างๆ รวมถึงไฟคีย์บอร์ดสามารถเข้ามาปรับตั้งค่าได้ที่ Input and Accessory นอกจากนี้ในเมนู Advanced Setting ยังมีการนำ AI เข้ามาใช้งานในการปรับรูปภาพ ให้มีความคมชัดขึ้นแบบอัตโนมัติ รวมถึงยังมีฟีเจอร์เสริมให้เราสามารถแตะที่ทัชแพดหรือว่าที่หน้าจอ เพื่อสามารถเพิ่มลดเสียงหรือปรับแสงหน้าจอได้โดยไม่ต้องมากดที่คีย์บอร์ด ซึ่งตัวโปรแกรมเองออกแบบมาให้ตัว User Interface ดู clean ใช้งานได้ง่าย Friendly กับ User ที่มาใช้งานมาก ๆ เลยครับ การเป็น The Sim ปรับกราฟิก Medium ความละเอียดที่ Full HD Plus 1920 x 1200 พิกเซลครับ ซึ่งบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นมาก กราฟิกเนี่ยสามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 70 fps ครับ ซึ่งก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงสำหรับเกมด้วย โดยในเกมอุณหภูมิขณะเล่นเกมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ร้อนครับ notebook มีอุณหภูมิเพียงแค่ประมาณ 60 องศาเซลเซียสเท่านั้น เย็นมาก ไม่ถ้าไม่บอกว่า notebook นี่นึกว่าโรงน้ำแข็งนะฮะ รวมไปถึงการเล่นเกมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมดก่อสร้างและโหมดใช้ชีวิตนะครับก็เล่นได้แบบลื่นไหลเลย ใครที่เป็นสาวๆ ชอบเล่นเกม The Sims ก็สามารถซื้อไปเล่นเกมได้ทำงานมาเบื่อเปิดเกมเล่นสบายแน่นอน รวมไปถึงเกมแนวอื่นครับ อย่าง FPS ก็จะเป็นอย่าง Valorant Counter Strike รวมถึงเกมกินสเปคหนักขึ้นมาหน่อยอย่าง PUBG เนี่ย ตัวเกม PUBG เองต้องบอกเลยว่าใช้กราฟิกแค่พอเล่นได้นะครับ ไม่ได้เล่นแบบลื่นอะไรมากมายนัก frame rate ได้ประมาณ 40-60 เฟรมครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วย แล้วก็เกมที่กินสเปคไม่มากอย่าง Valorant หรือว่า Overwatch พวกนี้เล่นลื่นเลยนะครับ ที่ประมาณ 60 เฟรม แต่ก็ต้องปรับกราฟิกให้เหมาะสม อย่างต่ำก็คือ medium หรือว่า low นะครับถึงจะเล่นได้ลื่น เอาไว้เล่นฆ่าเวลาครับ ไม่ใช่สาย e-sport จริงจัง เล่นเกมได้เนี่ย ถือว่าเป็นผลพลอยได้ละกัน แต่สำหรับ CPU ไม่ต้องง้อการ์ดจอแยกเล่นเกมได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆแล้วครับ โดยรวมครับ กับเจ้า Lenovo Yoga 7i 2 in 1 เครื่องนี้ก็ต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็นหนึ่งใน notebook thin and light น้ำหนักเบาพกพาง่ายแบตเตอรี่อึดถึกทนนาน น่าใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ และส่วนสำคัญเลย notebook thin and light ราคา 3-4 หมื่นบาทยุคนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีหน้าจอ OLED มาให้ และก็หน้าจอ OLED ของเจ้า notebook เครื่องนี้เนี่ยผมมองเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานต่างๆ ถือว่าโอเคเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นเกมนะครับอย่างที่ทดสอบไป รวมไปถึงการทำงานด้านอื่นๆ เช่น web browsing นะครับเล่น Facebook ดู YouTube อะไรพวกนี้ทำได้สบายอยู่แล้ว การใช้งานด้าน AI เช่นการใช้ ChatGPT หรือว่าจะเป็น Copilot อะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ถ้าอยากรู้ว่า notebook เครื่องไหนเป็น notebook รุ่นใหม่ในปี 2024 ให้ดูที่ปุ่มปุ่มนี้ครับ มันคือปุ่ม Copilot นะครับนี่เลย กดปุ่มนี้เจ้า Copilot จะเด้งขึ้นมานะครับให้เราได้ใช้งานกันอยู่ขวามือของหน้าจอนะครับ เราสามารถพิมพ์คำสั่งต่างๆ พิมพ์แชทต่างๆ คุยกับ AI ได้ ให้ทำการ generate ภาพ ให้ทำการหาข้อมูล ให้ทำการคิดค้นบทความต่างๆ หรือหาข้อมูลต่างๆ ได้เลยด้วย AI นั่นเองนะครับ แต่การใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพเนี่ยต้องทำการล็อกอิน Microsoft ID กับตัวเครื่องก่อน เจ้า Copilot ถึงจะสามารถทำงานได้อย่างครบ 100%นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรีไม่เสียตังค์เลย มันมากับ Windows อยู่แล้วนะฮะ ส่วนงานด้าน Creator ต่างๆ นะครับ เช่น Lightroom อันนี้ทำได้สบายเลย หน้าจอขอบเขตสี DCI P3 100%ทำงานด้านสีแน่นอน แต่ว่าควรนำไป calibrate ก่อน เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มี Certified Calibrate มาให้จากโรงงานนะครับ ส่วนเรื่องการตัดต่อวิดีโอนะครับ โอ้ยทำได้สบายอยู่แล้วนะครับ ตัดต่อวิดีโอ 4K ในสเกลเล็กๆ ที่เอฟเฟกไม่ได้อลังการมากเนี่ย สามารถคัดจัดเรียงฟุตต่างๆ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ sound ทำงานเบื้องต้นพื้นฐานได้นะครับ ความละเอียด 4K บอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็ยังสามารถ render ได้ แต่ render เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เร็วมาก เพราะว่า CPU ความเร็วในการ render มันไม่ได้สูงมากเหมือนพวก Gaming Notebook หรือว่าพวก Desktop PC อะไรแบบนั้นนะครับ Notebook Thin and Light ตัดต่อวิดีโอถือว่าทำได้ แล้วการเปิด preview งานด้าน 3D โมเดลต่างๆ เช่นการออกแบบงานสถาปัตย์หรือว่า Object 3D เพื่อไปเสนอ present งานให้ลูกค้าเนี่ย เจ้าเครื่องนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย CPU Intel Core Ultra 7 155H เนี่ย AI ช่วย แล้วก็ยังมีตัว Intel Arc Graphics ภายในตัว ช่วยในการนำเสนอภาพต่างๆ encode decode ต่างๆ ได้ครบถ้วนนั่นเองนะครับ โดยรวมก็เป็น notebook อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเรื่องความเรียบหรูดูดี และการใช้งานที่ค่อนข้างครอบคลุมไลฟ์สไตล์คนยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสายครีเอเตอร์ต่างๆ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ คนไทยวัยทำงานต่างๆเอง ก็สามารถใช้งานได้น้ำหนักเบาพกพาง่ายแบตเตอรี่อึดถึกทนนานครับ น่าสนใจสำหรับเจ้า Lenovo Yoga 7i ตัวนี้ครับ วันนี้ก็จะฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปจับตัวจริงกันได้ที่หน้าร้าน หรือว่าดู review ผมแล้วก็สนใจก็สั่งซื้อได้เลย ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างนะครับ ทั้งข้อมูลต่างๆเองรวมถึงรายละเอียดต่างๆเองนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณ Lenovo ที่ส่ง notebook เครื่องนี้มาให้ผมได้ review ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย